สวัสดีคุณหมอชื่ออะไรครับ
ชื่อนัชชาค่ะ
อยู่โรงพยาบาลจุฬา
อยู่จุฬารัตน์สามค่ะ
นี่เป็นหมอผ่าตัดนะ คุณหมอนี่เดินทางจากกรุงเทพแล้วก็จะมาดูแบนโจเนาะ
อ่า
จะเป็นคุณหมอคนแรกที่เล่นแบนเออคนที่สองที่เล่นแบนโจ <laughs> ก่อนนี้มีคนชื่อหมอต่อ
โอเค อาจารย์ต่ออาจารย์
อาจารย์ต่อ อาจารย์ต่ออยู่เป็นหมอทหาร
ค่ะ
อยู่ที่ตอนนี้เป็นนครสวรรค์แล้วครับ
ค่ะ
อันนี้มามามาถึงพนัสเลยนะ
มาเยี่ยมเยียนอาจารย์ปรมาจารย์
โอ้โหแล้ว เล่นไวโอลินด้วย คิดดู คิดดูคุณหมอเชิญก็ได้ฮะเชิญนี้ก็ได้ฮะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้โห เนี่ย
มันสวยมากเลย ขอลมลมลื่นมาก
ใจร้อนเลยนะคุยกันไม่กี่วันนี้มาเลยเนี่ย
ใจร้อนเป็นคนใจร้อนเดี๋ยวเดี๋ยวด้านนี้
เดินด้านนี้ครับ เชิญมาบ้านแล้วก็เดี๋ยวขึ้นข้างบนก็ได้ครับ เออโอเค เดี๋ยวคุยกันเนาะอ่าเชิญครับคุณหมอ
อ่าโอเค ค่ะ ก็
วันนี้คุณหมอณัฐ
ยาชานัชชา
ณัฐา
ยาชา
ณัฐานี่จบจากจุฬาลงกรณ์ด้าน
ค่ะ จริงๆจบจุฬาจบจุฬาเป็นเป็นเป็นอ่าหมอค่ะแล้วก็ มาต่อเป็นผ่าตัด
เป็นหมอ เป็นหมอผ่าตัด
ค่ะ
ใครอยากหล่ออยากสวยมากคุณหมอได้นะ
อาจจะต้องยับเยินมาก่อนนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวออก คุณหมอเนี่ยเออเขาชอบเพลงบลูแกรสและเล่นไวโอลินด้วย
ค่ะ
นี่สนใจเรื่องแบนโจ
สมัครสมัครเป็นลูกศิษย์อาจารย์
เป็นลูกศิษย์แล้วก็เป็นโปรเตสแตนต์ เรารู้จักเพลงกอสเพลเยอะมาก แล้วก็มีเพื่อนเป็นโปรเตสแตนต์เล่นดนตรีเล่นในโบสถ์ด้วย
เล่นเล่นด้วยกันเล่นด้วยกันค่ะเดี๋ยวจะ
ตอนนี้ก็ มาเป็นสาวกผมแล้ว แล้วผมเดี๋ยวผมจะป้อนเพลงบลูแกรสเกี่ยวกับเอ่อ
ต้องขอบคุณอาจารย์ <laughs> มากๆเลยค่ะได้เปิด
เพลงกอสเพล ไฟแรงมากขับมาจากกรุงเทพเลย คุยกันได้ไม่นานโอ้มาแบบ เพราะว่า search หาคนขายเบนโจเนาะ
ค่ะ
แล้วกลัวว่าไปซื้อแล้วมันได้ของไม่ดีหรือมีปัญหาไม่ปรับแต่งให้แล้วกลายเป็น ของไม่ดีมาเสียตังค์เปล่า
ค่ะ
นี่เลยมาที่นี่แล้วก็ได้ของที่ปรับแต่งแล้ว และอธิบายหลายอย่างให้เข้าใจ จะได้ไม่ไม่โดน
ค่ะจะได้คุ้มค่าจริงๆจะได้เล่นต่อได้นานๆ
คุ้มค่าที่ ก็ขอบคุณมากคุณหมอที่อุตส่าห์มาที่นี่ แล้วก็ชอบเพลงบลูแกรสที่เราชอบด้วย และเป็นโปรเตสแตนต์และเพลงพวกนี้เกี่ยวกับศาสนาเกี่ยวกับความมีพระเจ้าเพลงสรรเสริญพระเจ้า อย่างหน่อยเขาจะมีทีมเล่นไวโอลินเล่นแบนโจเล่นกีตาร์เล่นกลอง
เดี๋ยวจะจะเชิญถ้าเล่นได้จะเชิญอาจารย์ไปช่วยคอมเมนต์นะคะ <laughs> ที่สะพานเหลืองค่ะ
เอ่อไม่ ร้องกันในโบสถ์ด้วยนะโบสถ์โบสถ์ที่ไหนครับโบสถ์ สะพานเหลืองอ๋อพระรามสี่
อยู่พระรามสี่ พระรามสี่
วันนี้ก็เลยเนี่ยได้แบนโจไปยี่ห้อมอริสรุ่นหนึ่งสามศูนย์
ได้ รับ
หนึ่งสามศูนย์อ่าอะไรวะใช่ไหมใช่เนาะ
หนึ่งสามศูนย์ จี หนึ่งสามศูนย์
หนึ่งสามศูนย์ เป็น custom ตัวนี้สวยมาก คุณสภาพร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ในในใจในใจก็ร้อยเปอร์เซ็นต์
เหมือนร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ เออ อะไรเงี้ยแล้วก็ โอ้โห ได้ของดีไปเลยอ่ะเดี๋ยวมอบเลยครับ
โอเคขอบคุณอาจารย์มากๆเลยค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ โอเค
แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ เอาวันนี้คุณหมอมาที่บ้านครับ จะมา เป็นนักแบนโจคุณหมอคนแรกผู้หญิงคนแรกของประเทศไทยเนาะคุณหมอชื่ออะไรนะ กัญชากัญชา หมอภาพตามไปนะอย่าเล่นเพลง Are You Watching the Blood ชอบมากเพราะเพลง เป็นโปรเตสแตนต์ด้วยนะ Are you watching in the Blood
ขอบคุณ ค่ะ อินเดอะ
ชำระบาปด้วยเลือดของพระเยซูครับเป็นเพลงกอสเพล คุณหมอเป็นโปรเตสแตนต์